มา
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค
ับ
บ
่ะ
พวกเราชาว Dokya นะครับ
ชาว Dokya
ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ มันคืออะไรนะครับ โดยเกมนี้นะครับก็จะมีเวลา 10 นาทีให้ผู้ทายนะครับ ค้นหาว่าคำคำนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรนะครับ โดยเราจะมีคำใบ้ที่จะบอกเขานะครับว่าใช่ไม่ใช่อาจจะนะครับ หรือเป็นคำใบ้เพิ่มเติมได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ทำหรือ เราอาจจะไม่ทำนะครับ โดย เราจะไม่ใบ้โดยตรงๆนะครับ แต่เราก็จะมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่แพร่มใบ้โดยตรงๆนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์พิเศษของเรานะครับ ไม้หนีบนั่นเองนะครับ
หมายดิไอเทม
ก็เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันดีกว่าเนาะว่าเราเล่นกันยังไง
มา
กติกาเกม มันคืออะไร ซึ่งเกมจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีม หนึ่ง ทีมใบ้ สอง ทีมทาย ทีมใบ้จะมีหน้าที่เลือกคำมาหนึ่งคำ ซึ่งแต่ละคนจะรู้คำคำนั้น และจะช่วยกันใบ้ให้ทีมทายหาคำตอบ โดยจะสามารถตอบได้แค่คำว่าใช่หรือไม่ใช่และอาจจะ ทีมทาย ซึ่งจะมีเวลาทั้งหมด 10 นาทีในการหาคำตอบ หากครบ 10 นาทีแล้ว จะได้คำใบ้จากทีมใบ้คนละหนึ่งคำเพื่อหาคำตอบ หากทีมทายตอบถูกจะเป็นผู้ชนะ
เริ่มเกม
ไป
มา
อ่าพี่แจ็คหลับตา
หืม
โอเค
โอเค
ต้องตรงตัวเลยใช่ไหม
โอเค อันนี้ตรงตัวเลย
อันนี้ต้องตรง
โอเค
มา
อ่าลืมตาค่ะ
อ้าว
พร้อมแล้วกดเลย
ผมแล้วกดเลย
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ10 นาที
เริ่มเกม
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตซะด้วยเป็นของใช้ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นอาหารไหมครับ
เป็น
เป็น
เป็นอาหารไหม
ก็เรียกว่า เรียกว่าอย่างนั้นนะ
ก็ใช่เราเรียก
เออ
แบบนั้นนะครับ
เป็น
เออเราเรียกแบบนั้นนะเออเราเรียกแบบนั้น
อืมเป็นอาหารด้วย เป็นอาหาร เป็นอาหารที่สังเคราะห์ขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ
สังเคราะห์
สั่ง
สังเคราะห์
อธิบายคำว่าสังเคราะห์หน่อยขยายความคำว่าสังเคราะห์หน่อย
อ่า
มนุษย์สร้างขึ้น
ผ่าน มันมนุษย์สร้างขึ้นหรือ
นะฮะ
ธรรมชาติสร้างขึ้นครับ
อ่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ
มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้น
ใช่
เป็นของเหลว
อาหาร
หรือเปล่าครับ
เป็น
เป็น
เป็นเป็น
ของเหลว
ของเหลว
ของเหลวอ่ะ
ของเหลวฮะ
สามารถซื้อได้ทั่วไปไหมครับ
ทั่วไป
ใช่
ทั่วไป
ใช่ซื้อได้ทั่วไปฮะหาซื้อได้ครับ
ทั่วไป ใช้สำหรับปรุงอาหารหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่
เอ
เฮ้ย
ก็อาจจะ
อ
มีมันปรุงอาหาร
มีนะอาจจะมี
อาจจะมีคนนำไปใช้ทำ
ได้
อ่า
สิ่งอย่างนั้นนะฮะ
ได้
ปรุงอาหารได้
ใช่เป็นส่วนหนึ่งในการทำอาหารใช่
อ่าบางเมนู
กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้
กินได้
ได้
กินได้ครับ
ได้
กินได้แน่นอน ส่วนใหญ่
ครูว่ารู้แล้วหลับตาล็อกแรกล็อกแรก
ใช้ในการ ผัดหรือทอดหรือเปล่าครับ
ใช้ในการผัดหรือทอดไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่ไม่ค่อยนะ
คำที่พูดมาน่าจะไม่ใช่ฮะ
อืมน่าจะไม่ใช่นะ
น่าจะไม่ใช่
อืม ใช้เป็นเครื่องปรุงใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ครับถามไปแล้วไม่ครับ
ไม่
เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช้เป็นเครื่องปรุง ไม่ใช้สำหรับ เป็นของเหลว เดี๋ยวเราคิดก่อนนะครับ ของเหลว เป็นอาหาร โอ้โหคำนี้ยากจัง หาซื้อได้โดยทั่วไปด้วย
ใช่ครับหาซื้อได้โดยทั่วไป
ตามตลาดธรรมดามีแน่นอน
มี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 
มีด้วยครับ
เดินไปก็เจอเลย
เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
อืม
ถูกต้อง
มีส่วนผสมของธรรมชาติไหมครับ
เออ
ไม่น่ามีนะ
ไม่มี
อืม
คิดในส่วนความรู้คือไม่มีนะเออในส่วนความรู้ของตัวผมเนี่ยคือไม่มีนะครับ
คิดว่าไม่มี ไม่มี เออในความคิดว่าไม่มีนะ
กินได้ ไม่มีส่วนผสมของธรรมชาติด้วย มนุษย์สังเคราะห์100%เลยเหรอครับ
ใช่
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 ฮะ
ใช่
ของกินที่มนุษย์สังเคราะห์100%เลยเหรอ
ร้อยอะน่าจะร้อยอยู่นะ
คิดว่าคิดใช่คิดว่าน่าจะร้อยเลยแหละ
อืม มีส่วนผสมแอลกอฮอล์ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มันคืออะไรวะ สิ่งที่กินกินได้ คนนิยมนำมากิน
ใช่
นิยม
นิยมนำมากินด้วย
อ่าฮะ
ไม่มีส่วนผสมของธรรมชาติ
อ่าฮะ
คนมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบไหมครับ
มี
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 เป็นสิ่งที่อัด ก๊าซเข้าไปไหมครับ
อัดการ์ดใช่ใช่
อ่ะ อ่ะ อ่ะใช่
หนูว่าเขารู้แล้วแต่เขาดึงเชง
ใช่
ไม่ไม่เพิ่งมารู้เพิ่งมารู้ตอนหลังเนี่ยแหละ มีรสหวานไหมครับ
มี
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 ใส่น้ำตาลไง
<laughs> มีสีดำไหมครับ
มี
สีดำใช่
มี
เออสีดำ
สีดำ มีสีดำ
อยู่ในห้องนี้ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
มี
โอ้โห ไม่เลือกให้ไปไกลๆหน่อยอ่ะ
ตอบไหม
อืม
ตอบไหมตอบไหม
ตอบไหม
อืม
โอ้โห
ปกติมันมีคู่แข่งไหมครับ
มี
มีมีทุก
เออมีหลายแบรนด์ใช่ไหมมีหลายแบรนด์
มีหลายแบรนด์เลย
มีหลายแบรนด์
อืมมีเป็นกลมไหมครับ
ฮะ
อันนี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เหล้า
อืม
ได้แล้วเนี่ย
เอ๊ะมันมีสีแดงแดงหรือเปล่าครับ
มี
มีส่วนผสมสีแดงไอ้ยมีสีแดงอยู่ในสิ่งนั้น
เอ้ยมีสีแดงอ่ะโอ้โห
ตอบเถอะตอบเถอะรู้ขนาดนี้ละ
ตอบตอบตอบเลยเอามันคือ นะจะว่าน้ำอารมณ์มันก็จะกว้างไปมันคือโค้กใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
แต่จริงยังถามว่ามีอยู่ในห้องนี้ไหมแต่ว่า
ในห้องไม่เห็นไม่เห็นใช่
ไม่ ไม่เราพูดได้ผู้ชม
แต่ก็แบบระวังว่าเออมีอยู่ในบ้านทั่วไปไหมอะไรเงี้ย
ไม่เราพูดได้ ไม่เราพูดได้อยู่ในห้องนี้ก็เหมือนกับที่เอนาเล่น
อืมผมแบบแม่ง
นะ ฟังนู้นดิผมอยู่เดิม
ใครไทยโอ
นี่ไง้
ไปคนต่อไปนี่
เอาง่ายกว่านะ
อันนี้ง่ายๆเร็ววันเลยยัง
อันนี้ไม่หวานเลย
หลับตา
เดี๋ยวนะ
โอเค
โอเคได้
เอายัง ลืมตานะ
โอเค
ครับลืมตา
ลืม
แคปหน้าจอเลย
เลย
อันนี้คือ
เปิด
ดูรูปเหมือนใช่ไหม
ดูแล้ว
ให้เขากดให้เจ้าตัวกดเองก่อนนะเออ
อ่า อ้าว มันเป็นสิ่งของใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
มันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ใช่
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 มันอยู่บนพื้นใช่ไหม
มันอยู่ได้หลายที่ครับ
พื้นนะได้
พื้นถ้าอยู่บนพื้น
เอาบนพื้นเอาบนพื้นเอาบนพื้น
ถ้าอยู่
ก็อยู่
ได้อยู่บนพื้น
บนพื้นอ่ะ
อยู่บนพื้นก็อยู่เออ
อยู่บนพื้นก็อยู่
อยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อยู่ได้
มันอยู่ในน้ำไหม
ไม่เคย
ไม่
ไม่ค่อยนะ
เห็นไม่เคยเห็นมันใช้ชีวิตในน้ำ
เออ
ไม่เคยเห็นมันใช้ชีวิตในน้ำแต่
มันไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ มันสามารถบินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โดยตัวมันเองมันไม่บิน
ไม่ได้ไม่ ได้ ไม่ได้
ไม่บิน
มันไม่บินแน่นอน
โดยโดยมันไม่มีแน่นอน
ไม่น่าจะบินนะ น่าจะบินนะ
ต่อให้มันโตมันก็ไม่บินใช่ไหม
ไม่บิน
ไม่บิน
ไม่บินครับไม่บิน
เออ
อืม มันมีขยะขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ใช่ไหม
ได้
ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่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 เคย
ไม่นะ
ไม่ใหญ่
เห็นแบบนั้นนะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแล้วกัน
ไม่เคยเห็นแบบนั้นเลยนะไม่ไม่เลยแหละมันไม่เลยแหละ
ใหญ่ก็น่ากลัว ใหญ่กว่ามนุษย์เนี่ยน่ากลัว
เนี่ย
น่ากลัวอยู่นะ
กูก็ไม่อยู่แล้วแหละกู
เออ
มีชีวิต มันมีขนไหม
ไม่นะ
ไม่มี
ไม่มีขนนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่เคยเห็นแล้วกัน
ในความรู้คือในความรู้ผมคือไม่มี
ในที่เห็นน่ะเห็นด้วยตาเห็นน่ะไม่มี
เออ
ไม่มีเออเออ
ตัวมันเป็นหนังเลยใช่ไหม
อ่าใช่
เป็นหนังใช่ใช่
ใช่ใช่
เป็นหนังเลย
ใช่เป็นหนังเลยเป็นหนังเลย
เป็นหนังมันไม่มีขน
ใช่
มันมีขาไหม
มี
มี
มีขา
มีขาด้วยเหรอ
มีขาด้วยมีขาด้วย
มีขาด้วย
มีขา
มันเป็นเกล็ดไหม
ไม่มี
ไม่ไม่มี
ไม่มีเกล็ดไม่มีเกล็ด
ไม่เป็นเกล็ดไม่เป็นเกล็ด
เป็นหนังมีขา มันเดินสี่ขาไหม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดินสี่ขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่เดิน
เดินสี่ขา
สี่ขา
สี่ขาด้วย
ใช่
เดินสี่ขาเลย
มันกินเนื้อไหม
กินเนื้อ
กินกิน
กินเนื้อ
กินเนื้อนะกินเนื้อกินเนื้อ
กินเนื้อกินเนื้อ
กินเนื้อเหรอ
เออกินเนื้อ
เนื้อกินเนื้อ
กินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ
ขาเป็นหนัง ตัวไม่ใหญ่
เออ
ตัวไม่ใหญ่มาก
ใช่
ไม่ใหญ่
บางที่อาจจะใหญ่แต่ไม่เคยเห็นไง
มันใช้ชีวิตอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในเมือง
โอ้พบได้ทั้งได้ทั้งสองเลย
ได้ได้ทั้งสองทาง
ได้
ได้
เห็น
ได้ทั้งสอง
ทั้งสองเลย
ได้ทั้งสองที่
เลยเหรอ
ใช่
ได้
โอ้โ
ใช่
ได้
ห
ในป่าก็มี
everything เลยอะ
ไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ
ตัวไหนอะ
ตัวนั้นอะไรอะผมจะรู้ไหมแล้วคุณคิดอะไรอยู่นะ
ตัวไหนอะ ตัวไหนอะ
อันนี้แพมแพม
มึงยังไม่พูดเลย
ผมจะรู้ว่าคุณคิดตัวอะไรอยู่
เออ
มันคือตัวไหนอะ
เออ
กินเนื้อเราสามารถเอามากินได้ไหม
โอ้โดยปกติไม่กิน
เออ
ไม่นิยม
ถ้าถามว่าเราสามารถมากินได้ไหมอ่าใช่ไม่นิยมดีกว่าผมคนหนึ่งที่ไม่กินแล้ว
ไม่นิยม ไม่นิยมไม่นิยม
เออ
แต่ถามว่า
มันเฉพาะทางใช่ไหม
ฮะ
ในเฉพาะทาง
แบบกินคนกินเฉพาะทาง
อ่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นได้
อาจจะ
ก็
เออ
อาจจะ
อาจจะใช่
ถ้าเขาไปไม่มีอะไรกินจริงๆ
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม
กูว่าจะพูด
อ่าใช่
ใช่มัน
เหี้ยแน่เลย
อยู่ในประเภทนั้นเออมันอยู่ในประเภท
อ่า
สัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม
นั้น ใช่
มันก็ใช่มันก็ใช่สัตว์เลื้อยคลานแหละ
อยู่ในประเภทนั้น
สมองเมื่อกี้เนี่ยตัวเหี้ยแล้วนะ
แต่มันว่ายน้ำไม่ได้นี่
ใช่ว่ายน้ำไม่ได้
มัน
เออว่ายน้ำไม่
แต่ว่ามันว่าย
ไม่
ได้
น้ำไม่ได้
เคยเห็นนะไม่เคยเห็นว่ามันว่ายน้ำไหม
อาจจะว่ายน้ำได้
มันอาจจะว่ายน้ำได้ไม่เคยเห็น
มันอาจจะได้แต่ว่าไม่เคยเห็น
แต่ไม่ใช่สัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำไงที่
ไงไม่เคยเห็น เออ
เออ
ถามอ่ะ
อาจว่ายน้ำได้อะ
อืมมันไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำถามมันว่ายน้ำได้ไหมเคยเห็นมันว่ายอยู่เหมือนกัน
ถามไปแล้ว เคยนะ
มันเป็น
สำหรับผมผมไม่เคยเห็นนะเออ
มันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน
เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
กล้องแพนด้วยนะครับ
อ๋อเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เป็นสัตว์เลื้อย
เป็นสัตว์เลื้อย
ใช่ไหม
คลานเป็นสัตว์เลื้อย
คลาน
ชิบหายแล้วในหัวมีอยู่ตัวเดียว
คลานนะ
<laughs>
เห็นไหม
ตอบไหมล่ะตอบไหมล่ะตอบ
หนูว่าแล้วมันต้องเป็น
ไม่
ไหมล่ะ
ตัวนี้
ตอบไม่ตอบมันไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
เราถ่ายมาเรื่อย
แต่มันอันนั้นมันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ก็ถ้ามันใหญ่เท่าคนก็น่ากลัวจริง
มันอยู่บนต้นไม้ไหม
ก็มี
ก็มีก็บอกว่า
มีก็มี
มี
มีใช่
บนต้นไม้ก็มีข้างล่างก็มี
เหรอ ต้นไม้ด้วย หน้ามันแหลมแหลมไหม
เนี่ย
ใช่นะ
แหลม
ก็แหลมนะ
ใช่นะถ้ามองก็ถือว่าแหลมนะ
ก็แหลมอยู่นะ ถ้ามองถือว่าแหลม
แหลมนะ
หน้า
อยู่
เออแหลมอ่ะ
เออถ้าใช่ก็ถือว่าแหลมนะ
เออ
แหลมนะเออ
แหลมอยู่แหลมอยู่
มันมีหางไหม
มี
มี
หาง
มีหางมีหางด้วย
มีหางด้วยใหญ่ด้วย
มี
มันเดินสี่ขามีหาง
เออใกล้เคียงตัวนะ
อะไรวะ
ตอบเลยไหมครับ
ไม่แน่ใจไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่หรอก
หันหากล้องบอกขอตอบครับ
ยัง ขอมองกัน อืม
เออ
โอ้มันอาศัยในป่าทั้งในป่าในเมืองมันต้องอยู่ เราสามารถพบเห็นมันได้ไหม
ได้
ได้ได้ได้
ได้ ได้
ได้เลย
ได้ด้วยได้ด้วย
ได้
พบเห็นในที่รกๆใช่ไหม
ก็ทั้ง
ล
ก็มี
ลกทั้งไม่ลกก็มีก็เคยเจอ
กไหม ไม่ลกก็เห็นนะไม่ลกก็เห็น
ใช่โลกก็เห็น เห็นหมดอะ
มึงจะไปตัวนั้นให้ได้เลยใช่ไหม
ก็มันกินเนื้อนะ
มันมีอยู่เวเดียวเลยนะ
มันไม่มีขนอ่ะ ยิ่งมันไม่มีขนไม่เรียบร้อยเป็นหนังเลยโอ้โห กา
ตอบอันนี้ตอบเลยไหมครับ
อันนี้ตอบเลยหรือยังไง
ได้ได้
ยัง
ยังยังยังโอเคโอเค
แต่มันตัวใหญ่
เอา
เนาะเดี๋ยวช็อตช็อต
เออ
ในระหว่างนี้นะครับเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ
ไม่มีโฆษณา
อ๋อเหรอ
เข้าได้นะ
เข้าได้นะครับเข้าได้นะฮะ
สปอนเซอร์ทั้งนั้น
สปอนเซอร์ครับ
มันคือเอ้ย
ตอบเลยไหมครับตอบเลยไหมยังยังยังโอเคโอเค
ยังอย่ายังไม่แน่ไม่แน่ใจ
ตอบผิดโดนหนีบนะ
หนีบเลยนะ
เอ้ย จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
มันออกเอ้ยมันออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม
ใช
ใช่
ใช่ค่รับใช่ใช่ใช่
ออกลูกเป็นไข่ใช่
ใช่
อ๋อ อืม
โอ้โหตัวใหญ่
ทุกคนครับมีเสียงมีเสียงเอาออกมาแล้ว
ว่า
มันกินแมลงใช่ไหม
อืม
กิน
ก็กินอยู่นะมันก็กินได้หลายอย่างอยู่นะ
ใช่ ใช่
กินแมลง
อืม
น่าจะใช่
ปลามันก็กิน
มันตัวใสๆใช่ไหม
ฮะ
ใช่
คำว่าใสนี่คือยัง
ตัวใส่
มัน
ไงอ่ะ
ตัวใสก็คือเห็น
ใส่ยังไงอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เห็นข้างในอ่ะ
อ่า
ใช่
เอ
เห็น
อันนี้
อ่า
อวัยวะข้าง
ใช่
อ
บางมุมมองผม
ในมัน
บาง
เห็นนะ
บางบาง
บางมุมมองผมเห็นข้างในมันนะ
บางมุมมองบางตัวแล้วกันผมบอกบางตัวแล้วกันเพราะบางตัวผมไม่เห็นหรอก
เอออ่ะ อ่า ใช่บางตัวก็ไม่เห็น
บางตัวไม่เห็น
เออบางมุมมองผมเห็น
บางตัวเป็นสีดำ
ไม่งั้นตอบแล้ว
อ่า
อ่าตอบครับผม
แล้วอยู่ทำไมอ่ะตอบก่อนดิ
ตัวอะไร
ตอบเลย
ตอบตอบเลยตอบเลย
ตอบเลย
ตัวอะไร
มันคือจิ้งจกใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ย จ๊อบครับคุณจ๊อบ ไปจับ keyword ไหนได้วะ
ก็ตัวใสๆไงมองทะลุมัน
อืม มองเห็นเลย
ใช่จิ้งจก
ตัวใสเหรอ
มันจะมองเห็นไข่ได้ใช่
ออกลูกเป็นไข่
อ๋อข้างใน
ไหม
ใช่
นะ
กติกาคือ
นี่เลย
พี่เล่หลับตา
เราจะ หานะ
หลับตาเลยพี่เล
หลับตาหลับตาหลับตา
เอาเอาเอากดผิดอ่ะเปิดให้หน่อย อ่ะเปิดดูเลย โอเคยัง
โอเคแจ็คเห็นยัง
เห็นแล้วจะเห็นแล้ว
ไปพี่เดี๋ยววันใช่ไหมเดี๋ยววันครับ
ใช่ไม่ไหว
พี่เล่จะเริ่มเลย
อ่ะโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ไป
ไป สิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ใช
ใช่
่
อ่ะมาเป็นตัวอีกแล้ว มีขาไหม
มี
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 ตอนนี้มีแล้ว
สองขา
ไม่ใช่
สี่ขา
ไม่ใช่
ใช่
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 อ๋อเดินได้เนาะอันนี้เดินได้นะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
บินไม่ได้
บินไม่ได้
ไม่ได้
บินไม่ได้
อ่า
ได้ได้
แน่นอน
บินไม่ได้ไม่อยู่ในน้ำ
ไง อยู่
อยู่ในน้
อยู่อยู่ในน้ำได้
น่ากลัวเดินว่ะ
อยู่ในน้ำได้อยู่ใน
มันอยู่ได้
อยู่
อยู่ในน้ำได้เดี๋ยวแม่งแลบลิ้นสองแฉก
มันอยู่ได้มันอยู่ได้
เอออยู่ในน้ำได้เดินเดินสี่ขาเดินบนบกสี่ขาด้วย
ใช่
ำใช่
อ๋อ กินคนไหม
กิน
โอ
กิน
กิน
กิ้น
มาถูกทางแล้วกู
ถูกได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เยอะอยู่นะ
มา
เยอะอยู่นะ
ถูกทางแล้วมีหางใช่ไหม
มี
มี
โอ้ชัดชัดเลย
ใช่
เยอะอยู่นะ
กุมพีซะละมั้งกูว่า
เฮียต้องกินคนอ่ะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
เออเฮ้ยคุณแพมมาเมื่อกี้คุณแพม
เออ แทบอ่ะเออ
โดนเลย
ไปหาจุดเดี่ยวคุณแพมนะคุณแพมนะเอาอีกแล้ว
แทบแทบ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
โอ
โอ้
ง่ายเลยอ่ะ
้อะ
ดีมีก็ไม่เจ็บเลย
เออ
เออกินคนด้วย พบในสวนสัตว์ใช่ไหม มีในสวน
ใช่
ก็มี
สัตว์ก็มีใช่ไหม
มี
ใช่
ใช่มี
เออ
อยู่
โอเคไล่ไม่ยากแหละ ในสวนสัตว์เอามาแสดงโชว์ใช่ไหม
ใช่
ก็มี
โอเค
ก็มีก็มีก็มี
โอ้ยจบเร็วอะเนี่ยดูแล้วจบเร็วอะเนี่ยจบเร็ว
จบเร็วจบเร็วเฮ้ย
ก็เลเวลวันไง
คัดออกคัดออกครับ
จบเร็วแล้วจบเร็วแล้ว มีหางนะครับ อันตรายสี่ขานะครับเดิน
อันตราย ไม่อันตราย
เออนะครับ
อันตรายเขาจะจับมาแสดงได้ไง
มัน มันอยู่ใน มันอยู่
อ่ะแพมดิ
เขาเรียกว่า เมื่อกี้ว่าอะไรแพมเหรอ
แพ
ได้
เอา
มดิ
ได้มามามา
แพมนะ
ทำโทษตัว
เออ
นี่นะครับโทษคนแพมนะครับ
เอง
มันอยู่ในวรรณคดีไทยใช่ไหม
อยู่
ใช่
อ๋อ
อยู่เรื่องอะไรครับอยู่เรื่องอะไร
เอออาจจะเป็นชาละวันกุมพีอะไรเงี้ย
ต้องบอกเรื่องดิ จระเข้แสนดีท่านดาราเปล่า
ตอบเพอะตอบเพอะ
เดี๋ยวขอเจาะกันนิดนึงก็คือ อ่า มันมีชื่อคล้ายๆเครื่องดนตรีไทยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอ๊ะ
ใช่ใช่
อ๋อใช่แหละ
โอเค
เออใช่ใช่
ใช่
ขิมหรือเปล่า
ฮะ
ใช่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 
โอเค
อย่าแพมอีกแล้ว
งั้นขอตอบนะครับ
ไม่ใช่อีกแล้วไป
เออ
แพมแพมหมดแล้วทุกร้อน
ไปอีกอันหนึ่ง
ไปอีก
ขอ
เลย
อันหนึ่งเลย
ตอบว่าไอตัวเนี้ยคือจระเข้ใช่ไหมครับ
ได้
ใช่ครับ
ใช่
เออง่ายไปง่ายไป
เฮ้ย
เลเวลวันอ่ะเนาะ
เก่งอ่ะ
เออ
โอ้เขาจับทางได้น่ะตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เขา
อ่า
นั่งฟังอยู่ข้างนอก
แอบฟังเปล่า
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังแต่รู้ว่า
เฮ้ยแต่ถ้าจบเกมเราออกได้ไหมอะเจ็บอ่ะ
อะไรสัตว์
ต้องมือ นี่อาจจะ
มาโอเค
นี่อาจจะไม่ต้องก็คือแบบให้หนีคาไว้จนจบเกมแล้วก็ได้เพิ่มนะ
เออถ้าคนไทยไม่ถูกแบบยาว
โอ้เขาเก่งเก่งไปตลอด
อืม
หาจุดหนีแล้วก็เปลี่ยนจุดกันขอเปลี่ยนจุดกันอยู่
อืม
แล้วมันก็จะเห็นว่าเราเล่นกันโดยที่มันยังคาอยู่เงี้ยคุยกันเล่นกันคาอยู่อะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนจุดแบบลงเรื่อย
ตาม
มามา
ๆอะไรดีวะอันนี้ก็วันเลยได้หมดเลย
ทำไมมัน 10 นาที50แล้ว
อ๋อ
จระเข้
วันบูมบี
นึกไม่ออกจะอะไรวะ
แอนดีทำพา หลังมั้ง
อันนี้อ่ะ
โอเคนี่รู้อยู่
อ่าใช่ไหม
มาโอเคลืมตา
พร้อมหรือยัง
ผิด
ยังไม่ถามอะไรนี่ มาอ่ะเริ่มเลย เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะ
ไงก็ไม่มีชีวิต เป็นของใช้ใช่ไหม
หึ
ก็ใช่
ไม่ไม่ไม่นะไม่ใช้พี่
เออ ไม่มัน
ผม
ใช้ดิ
บางเอาในมุมผมมันเอาไว้ใช้แล้วกัน
เออมุมผมก็ผมใช้นะ
ของ
เอาไว้ใช้
เออ
ของใช้ใช่ไหม
เออมุมผมก็ใช้นะ
มันเอาไว้ใช้ มันเอาไว้ใช้มันเอาไว้ใช้
เลเวลวันเลเวลวันเลเวลวัน
ไม่หวั่นแล้วแหละเนี่ย
วันวัน
บางโอกาสดีกว่า
บางโอกาสอ่าใช่
เออ
ไว้ใช้บางโอกาสครับ
ใช้บางโอกาสด้วย เป็นสิ่งของ
มันยากอยู่นะ
เป็นสิ่งของเลย เป็นสิ่งของใช่ไหมใช่แหละ
ใช่
ใช่
ใช้บางโอกาสแพมด้วยมันแพมให้ ใช้บางโอกาส เป็น เอาไว้มอบให้วางความสำคัญไหม
อืมไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ แสดงว่าไม่ให้กันแน่นอนใช่ไหม
ไม่ไม่ให้กันแน่นอนอ่ะ
อ่า
กู
ไม่ไม่เคยอยากได้
นึกโอ้โหนึกถึงวันมอบแล้ว
ไม่
ใช้บางโอกาส ใช้บางโอกาสเหรอ ไปหลงแน่เลยว่ะ เป็นสิ่งของของใช้ ที่ไปตันเฉย ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ใช้ของใช้
อือฮึ
ใช้ในบ้านอ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่นะ
ไม่ใช้ไม่ได้หรอกในบ้านอ่ะ
ใช่
ใช้นอกบ้านเลยนะ
อืม
ใช่ใช่
นอกบ้านอย่างเดียวเลยนะ
ใช่นอกบ้านแน่นอน
นอกบ้าน เป็น รถไหม
มันไม่ได้เรียกว่ารถนะ
มันไม่ได้เรียกว่ารถ
ไม่
เออมัน
ไม่ดีกว่า
ไม่
ไม่
ไม่เรียกว่ารถ อืม ยาน ยานพาหนะไหมไม่ใช่
ไม่
อืม
ไม่ใช่โดยเฉพาะตัวมันไม่ใช่ยานพาหนะ
ไม่ใช่
โดยตรงมันไม่ใช่อ่ะ
แน่
ไม่ใช่ยานพาหนะ เป็น ใช้นอกบ้าน ไม่ใช่ยานพาหนะ
อืม
ๆเหนื่อยใจ
เล่นก็ยากเกิน
เลเวลสองสาม
แต่ว่าเคยเห็น
อืม ใช่
เออเป็นอาชีพไหม
อืมไม่
เออของมัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่
ของมันไม่ใช่เป็นอาชีพ
โดยรูปของมันไม่ใช่อาชีพ
เออมันไม่ใช่อาชีพ
ใช่โลกมันไม่ใช่อาชีพ
ไม่ใช่อาชีพเป็นอะไรวะ ไม่เป็นไรอะไรมันไม่ถูกสักอย่าง เออ
ต้องถามเยอะ
เป็นสิ่งของเป็นของใช้ อืม อยู่บนบินได้ไหม
ไม่
ไม่
ๆไม่ได้
ได้
ได้
ไม่ได้
บินไม่ได้ อืมใช้นอกบ้าน นะ เป็นของใช้ไม่ใช่ใช้ราชการ เดี๋ยวนะ ไม่ถามอะไรด้วย
ถามไหม
อ่ะใช้ราชการไหม
ใช่
ใช้ในราชการไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ใช้
ส่วนหนึ่งแล้วกันส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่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 
ในราชการนั่นแหละ
กัน
ส่วน
ในราชการเคยใช้เออเคยใช้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะ
เคยใช้เออเคยใช้
เคยใช้ด้วย
เคยใช้ครับเคยใช้
ของเหลวไหม
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ของแข็งไหม ของแข็งใช่ไหมใช่
ใช่
อืม
ใช่เป็นของแข็ง
ใช่
แข็งโป๊ก
โป๊กก็ต้องเว้ย ใช้ข้างนอก เราถือด้วยมือเปล่าได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
แล้วมันต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
มือเปล่าไม่ได้ มันมีล้อไหม
มี
มี
มีอันนี้จะวาดรูปเหรอเนี่ย
เออชอบเล่นจริงๆอันนี้
<laughs> ชอบมาถูกใจถูกใจมากพูดตรง
มันมี
มีล้อไหม มีลูกไหมปกติใช้ลูก
ฮะ
มี
ฮะ
มีลูกไหม
ลูก
ใช้ลูกไหมใช้ลูกใส่เข้าไปยิงไหม
มี
ใช้
อืมมี
มีลูกมีลูก
มีมันมี
มี
ใช้
ใช้ลูกใส่เข้าไปยิง
incorrect
ถ้าเป็นพลเรือกราฟก็ใช้ปลาเลย
สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคนเรือกราฟก็มาจากเรื่อง
วันพี
วันพีซนะครับผมใช่ใช่
แสดงว่ามันรู้แหละ
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้
ก็อาจจะใช่ ใช่อยู่ในทีมฟุตบอลเปล่า
ฮะใช่
เนี่ยใช่
เฮ้ย
แม่งรู้แล้ว
เอ้า
ใช่
ไม่ใช่แตกไม่ใช่แตกไป
ใช่
เออ
แล้วเหรอ
แม่งรู้แล้วแม่งรู้แล้ว
เฮ้ย
รู้แล้วถามอย่างเงี้ย
ที่อยู่ในทีมฟุตบอลที่ชอบ ตกต้นไม้หรือเปล่า
เอ๊ะ
สักพักสักพักสักพักช่องโดนปิด
ไม่ตกวะ
เออถ้าพักโดนแฟนเขามาถล่มเม้นเฉย
โดนถล่มเลย
ตอบเลยว่า
ครับผม
อ่าครับผม
ปืนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ถูกต้องเอ
ครับ
เอ๊
ง่าย หนึ่งสอง
ไม่
มีลูกไงเป็นลูกตัวอย่างไง
เนี่ยถ้าสมมติให้ใบคนละคำโอกาสจะใบปุ้ม อะไรแก
เอาเดี๋ยวเอาตา อ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
โอ้โห
โอเค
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 นี่มันไม่ใช่เลเวล
เดี๋ยวหวานเหรอ
เลเวลวันเหรอใช่เหรอ
แล้วเห็น
อันนี้น่าจะเลเวล 3
น่าจะเลเวลทีขึ้นไปอ่ะ
อะไรยังเริ่มยัง
ออกมากดได้เลยให้ตัวกดเลย
มา เริ่มยัง
กดเลย
ไม่
เป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่
ไม่
ไม่ใช่
เป็นของใช้ไหม
ไม่
เออ
เออ
ไม่ใช้ดีกว่า
มัน ปกติ
ไม่ไม่ใช้เหรอ
มันเอา
เออ
มันก็ใช้นะ
ในส่วนของมันมันมีการใช้อยู่นะ
มันมีการใช้เออมัน
เออใน
ใช้
มีการใช้
ส่วนของมันมันมีการใช้อยู่
แต่ไม่มีใครอยากจะใช้หรอกผมแล้ว
ไม่รู้ตอบยังไง ไม่ค่อยมีใครอยากจะใช้ใช่
เป็นเครื่องครัวไหม
ไม่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะกูไม่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใช้อย่างนั้นแน่ๆอะ
โอ้ยจะใช้แต่เครื่องครัว
เป็นของกินไหม
ไม่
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 ไม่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 
ไม่มันกินไม่ได้
ไม่กินหรอก
เป็นของตกแต่งบนร่างกายได้ปะ
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ยังไงเลยวะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
เป็นโลหะเหรอ
อืม
โลหะอาจจะมีส่วน
มีโลหะเป็นส่วน
มันมีส่วน
ประกอบ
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 ในนั้นใช่ส่วนประกอบในนั้น
ส่วนประกอบเป็นโลหะ
มีของเหลวไหม
ไม่
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ของเหลว
เป็นบาง
ไม่มี
น่าจะไม่มีนะน่าจะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีอ่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออ
อยู่ในประเทศไทยปะ
มี
อยู่
มิว
มี
เห็นได้ทั่วไปไหม
ทั่ว
เห็นทั่ว
เห็นได้
ทั่วไปเลย
ทั่วไป
จะไม่เห็นก็ได้เออ
อ่ะจริง
เห็นได้ทั่วไปแหละ
สามารถเห็นได้
ในบ้านพบเจอในบ้านได้ปะ
ไม่
ๆไม่
ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ยังไง
ไม่
ไม่ไม่คงไม่มี
ไม่ไม่
ไม่ได้
ใครเอาไว้ในบ้านหรอก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่พ่อแม่คง
ไม่ใช่ของใช้
จบอ่ะ ปู่ย่าตายายคงไม่เข้าบ้าน
อยู่ดีๆหัวลั่นละ
อืม
ไม่มีชีวิต
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี แค้นเครื่องอะไรกันมัน
เฮ้ยไม่ยากหรอกถ้ามันไล่เจอ
ไม่มีชีวิต จับต้องได้ไหม
ได้
ได้จับได้
ได้ ได้
ต้องได้ด้วย เป็นแบบไม้เหรอ
ไม่นะ
ไม่นะ
ถ้าถาม
ไม่
ปัจจุบันไม่มีแล้วแต่
ว่า
ปัจจุบัน
ไม้
เออส่วนใหญ่ปัจจุบันไม่มีเป็นไม้แล้ว
ไม่มีแล้ว
มันเป็นของที่แบบสะสมไหม
ไม่
ไม่ไม่
ไม่ ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่เลยไม่
ไม่
ไม่ใช่
เลย
ไม่เอามาสะสมแน่นอน
ไม่ไม่ไม่
แบบไม่มีชีวิตแล้ว
หึ
อะไรนะ
คืออะไร
เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต
ครับ
ใช่
แล้ว
ใช่ใช่เป็น
ไม่มี
ไม่มี
สิ่ง
ใช่
ชีวิตไม่มีชีวิต
ชีวิต
ผีเหรอ
ไม่ใช่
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 เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ในห้องนี้มีไหม
มี
ไม่มี
มี
เอาไปไว้นี่เหรอ
ไม่มี
ก็มีในบ้านไง ผ่านไปแล้วนี่
ในตลาดมีไหม
ไม่มี
ไม่ไม่
ไม่มี
ตลาดก็ไม่มี
ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวด้วย
มี
เออ
เออเอ้ยท่องเที่ยวอาจจะมีอยู่นะ
อาจจะ
อาจ
อาจจะ
เออท่องเที่ยวอาจจะมีอยู่นะ
อาจจะ
อาจจะมีบาง
อาจจะ
ที่คนไปท่องเที่ยวมันอาจจะ
ที่
ใช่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 
มีอยู่ในนั้นเออ
อ่าจริงเหรออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจความหมายแล้วโอเค
อ่าใช่ใช่ใช่
มี
วัดเหรอ
เออ
อันนี้คือถามหรือว่าทายหรือว่ายังไง
ถามเลย
ถามไหม
ตอบหรือว่าอะไร
ตอบหรือว่าถาม
ตอบว่าวัด
คิดดีๆคิด
ตอบ
เออ
ถาม
ถามก็ได้วัดวัดวัดใช่ไหม
เออไม่ใช่วัด
ไม่ใช่วัด
ไม่ใช่วัด
มันไม่ได้ใช่วัด
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
ไม่ไม่
ไม่ศักดิ์สิทธิ์
กูไม่กราบไหว้หรอก
ไม่ใช่
คนกลัวไหม
กลัว
กลัวนะ
กลัวดีกว่า
กลัว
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 กลัวกลัวที่จะไปอยู่ตรง
ดีกว่า
ใช่
นั้นอ่ะ
เออ
กลัวที่อยู่
กลัว
ใช่
กลัวดีกว่า
นรกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เรา
ไอ้เหี้ยไม่งอะไร
<laughs> โดเลโก้เขา
อืม
แพงไหมราคาแพงไหม
แล้ว
โอ้
โอ้ถ้าสร้างก็ใช้
สร้างน่าจะแพง
ถ้าสร้างใหม่ก็แพงนะ
ก็ใช้เงิน
ใช่
แพงนะ
อยู่นะเออก็แพงอยู่นะ
ใช้ราคาอยู่
เอาละ ไม่ใช่วัด แต่ถ้าสร้างแล้วมีราคาแพง ส่วนมากคนไปก็มีไปเที่ยว
ไม่ดิพี่เขาพูดดี
เดี๋ยว ไป ไปเที่ยวเนี่ยคือใช่ถ้าคนไปเที่ยวในสถานที่นั้น
เออ
ๆอาจจะเจออาจจะ
เออ อาจจะ
อ่า
เจอ
มีอยู่ในนั้นเออ
เหรอ กระดูกเหรอ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ซากศพ
ไม่ใช่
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 ไปเที่ยวไปเจอซากศพที่ไหน
เออ
ใครเขาจะไป
ใกล้ใกล้เคียงแล้วอีกนิดนึง
ต้องไล่ประเภทก่อนไหม
มีอยู่ในวัดไหม
มี
มี เออต้องไล่ประเภท
นี่
เออต้องว่าอย่างนี้ต้องว่าอย่างนี้
เออมี
เออใกล้เคียงนะใกล้เคียง
มี มี
เออเคียงแล้ว
นะ
เออ
ไหว้ได้ไหมไม่ได้
<laughs> ไม่
ไม่ดีกว่า
ไม่ ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ไม่
ไม่
ไม่ไหว้เหรอ
ใช้เผาศพได้ปะ
ได้
ได
ได้
้
ได้
ใช้เผาศพได้คงไม่มีอย่างเดียวแหละเมน
ตอบไหม
ตอบหรืออะไร
ตอบไหม
เออตอบเมน
อ่า
เอ้ย
ได้โอเค
ต้อง
เล่นเล่นจะยากเลยอ่ะ
เออก็ใช้เวลาไม่เยอะเห็นไหมแป๊บเดียวเอง
เออ 5 นาที
ถ้าไล่ตรงจุดอ่ะ
เออ5 นาทีเอง
ไล่ไปเรื่อยอ่ะ
เออเห็นไหมไม่ได้
ตอบ
ไม่มึงถ้าเป็นนี้งงตายหาเลยไปเที่ยวแต่เจอคนโดยคนที่ไปเที่ยวกันเนี่ยตอนแรกก็ความหมาย
ยาก ไม่
เจอไหม
ความคิดอย่างนั้น
ถ้าไปก็จะบอกว่า
บอกไปเออ
ไปมีฝรั่งมาถ่ายขอถ่ายรูปที่ภูเก็ต
อ๋อจำได้เลย
จริงเหรอ
มาถ่ายรูปกับ
ฝรั่งขอให้ถ่ายรูปกับเมน
รูปกับเมน
แต่เขาไม่รู้คืออะไร
เขาไม่รู้ไง
คิดได้อยู่อ่ะ
เขาไม่รู้จักไง
เขาไม่รู้ว่าคืออะไรเขาเห็นอาคารสวยดี
อ๋อ ถึงว่าบอกว่าถ้าเอามาไว้ในบ้านพ่อแม่ต้องด่าแน่เลยอ๋อ
ตบอ่ะ
เออ
ตบอ่ะ
อย่าเอาไว้ในห้องเลย
โอเค
เอ้า
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเกม ที่นี่คืออะไรนะไม่ใช่
มันคือ
อะไร
เดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
คัดคัดคัด
อ่ะ
นะ
ชื่ออะไรนะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไรอ๋อโอเค
เอาใหม่
นะ
เอาเลย
โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่เรียกว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรนะครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับกับพวกเราชาว
Dokya
Dokya
อ่าเราวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ